เรามาชมเครื่องเสียงภายในงานกันนะครับ
ยายานินไปไหนไหนแม่กลับบ้านก่อน
ชีวะ ครับก็ รถแห่ก็ผ่านพ้นไปนะครับ ในการแสดงของรถแห่เพชรนาคำซาว นะครับ
เรามาฟังเสียง
อาจารย์นักดนตรี
กองอำนวยการ
ก็เล่นสดวันนี้มันมากนะครับ
กันครับ
ไม่ทราบว่าได้แจกนามบัตรบ้างหรือเปล่า นะครับ ครับตอนนี้ก็พี่น้องที่ สนุกกับรถแห่แล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับ ตักไข่ปลาลุ้นโชคนะครับวันนี้จักรยานออกไปแล้วสี่คัน นะครับจักรยานออกไปแล้วสี่คัน อตอนนี้จักรยานเหลืออีกประมาณ แปดคัน เก้าคันนะครับ พี่น้องเราถ้าพี่น้องท่านใดอยากได้จักรยานติดไม้ติดมือกลับบ้าน ก็อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาที่ ตักไข่ปลาลุ้นโชค นะครับ อตอนนี้รถแห่ก็ให้เก็บเครื่องดนตรีก่อน นะครับเดี๋ยวก็จะได้พบกับศิลปินอีกหนึ่งวงนะครับตอนนี้กำลังสแตนบายอยู่ หน้าโบสถ์ของเรานะครับผมเพื่อ จะได้ทำการแสดงต่อ นะครับพี่น้องท่านใดที่สนุกสนาน ก็รออีกสักครู่หรือสักครู่ก็ได้นะครับ อย่าเพิ่งกลับบ้าน ถ้าเอาวัวควายเข้าคอกเสร็จแล้วก็ไม่ต้องกลับเลยนะครับ ก็ตักไข่ปลารอเลย นะครับได้ทั้งบุญได้ทั้งของกลับบ้าน
ขออนุญาตถ่ายในเด้อ
นะครับก็ได้สนุกสนานขอบคุณพี่น้องบ้านเรานะครับที่รักกัน นะครับ
เอ้า
ที่เล่นกันอย่างมีระเบียบเรียบร้อยขอขอบคุณนะครับทาง อ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองฮะนะครับที่ได้ มอบป้องกัน มาให้ ช่วยงานนะครับทางอปพล แล้วก็ทางท่าน นายกมีชัยนายกการบริหารส่วนตำบลหนองฮะนะครับแล้วก็ขอบคุณไปทาง ท่านกำนันประเสริฐบุญไทยนะครับที่ได้นำทีม ทางปกครองมาช่วยเรานะครับทางผู้ใหญ่ ทั้งสิบเอ็ดหมู่และทั้งท่านผู้ช่วย นะครับอลสนะครับผม ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็ขอบพระคุณพี่น้องบ้านเราที่มาร่วมสนุกสนานในงานวันนี้นะครับโดยที่ สนุกสนานอย่างไร้ เรื่องราวนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณมาเป็นอย่างสูง อตอนนี้ก็
วันนี้เราอยู่ที่วัด
ทางผู้นำนะครับ ก็ถ้า
บ้านหนองผาบน้อย
ร้อน ท่านอยากจะกลับไปอาบน้ำก็
กับงานกฐิน
อย่าลืมกลับมาอีกนะครับ รอบกลางคืน ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง นะครับพี่น้องตอนนี้ รางวัล ของสอยดาว นะครับมีประมาณพันกว่าชิ้นนะครับ มีเครื่องบินหนึ่งลำ นะครับมีเครื่องบินหนึ่งลำ เครื่องบินก็มีครับรถเก๋งบังคับนะครับรถไฟฟ้านะครับรถเก๋งก็มีอีกหนึ่งคันนะครับผม จักรยานคันละสามพัน สามคันนะครับคันละสองพันหก อีกสิบคัน นะครับไม่ใช่ไม่ใช่รางวัลเล่นๆนะครับจักรยานใช้งานได้จริงๆแข็งแรงจริงๆนะครับ ตักแค่ยี่สิบบาท ได้ลุ้นรางวัลใหญ่ ส่วนโรงทานนะครับโรงทานไม่ทราบว่ายังมีหลงเหลือบ้างไหมครับผมโรงทาน เออมีเพียบนะครับมีเพียบโรงทานนะครับ อ่าลงมาที่ขยับมาจากตักไข่ปลาก็จะมีโรงทานด้านหลังก็จะเป็นร้านค้านะครับแต่ทางวัดเราไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่ามีนโยบาย ในวัดปลอดเหล้า นะครับ มีแต่ข้าวกับแกงนะครับผม เพราะว่าทางวัดเราไม่มีนโยบายที่จะให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะว่ามันไปทำลายประสาทประสาทของมนุษย์นะครับ อันนี้คือเป็นนโยบาย แต่ถ้าพี่น้องท่านใด รับประทานหรือว่าดื่มเข้าไปแล้วยังควบคุมโสตประสาทของเราได้ก็ พิจารณานะครับผม นะครับบางท่านก็บอกว่า ทำไมพูดเรื่องแบบนี้ นะครับก็เป็นจริงๆก็เป็นนโยบายนะครับเป็นนโยบาย ทางการนะครับเป็นทางการของทางเจ้าหน้าที่ นะครับก็คือ อ ทางวัดก็ต้องประกาศห้ามนะครับ